สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวนะคะ วันนี้ไม่ได้พาไปเดินเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่ว่าจะมารีวิวของฝากจากน้องArisa in Japan นะคะ ของฝากปีใหม่เยี่ยมไข้ด้วยนะคะ วันนั้นมาส่งของรู้สึกจะมาส่ง 4 โมงถึง 6 โมงไม่แน่ใจว่ามาถึงกี่โมงนะคะ เพราะว่ารูมเมทเพื่อนร่วมห้องอีก2ท่านไม่รู้ท่านใดนะคะ เป็นคนรับของให้ แล้วมาวางไว้ตรงพัดลมหน้าห้องพระมิวนะคะ พระมิวตื่นมาก็เซ่อเซ่อนอนนอนเออเออนะคะ ลุกไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาแกะของขวัญเลยนะคะ ก็ด้วยความดีใจก็แกะเลยนะคะ สมองก็ยังแบเบออยู่นะคะ เนี่ยค่ะของฝากนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ มีริบบิ้นนะคะ ประจำชาติญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นธรรมเนียมนะคะ ของฝากจะเป็นริบบิ้นแบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็มาแกะลุ้นกันค่ะว่าด้านในจะเป็นอะไรนะคะ ก็แกะไปเสื้อนอนไปนะคะ ก็เลยปิดเสียงนิดนึงนะคะ ทำอะไรคมคำคมคามนิดนึงนะคะ นี่ค่ะแกะออกมาแล้วนะคะ เขาเขียนว่าคามาโบโกะนะคะ เป็นของฝากจากเมืองมิยากินะคะ เป็นของฝากขึ้นชื่อจากเมืองมิยากินะคะ น้องArisa in Japan บอกว่าเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อของเมืองเขานะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอาหารทะเลนะคะ ที่ทำมาให้เขาเรียกว่าเป็นการถนอมอาหารให้ยาว ให้มีอายุยืนยาวนะคะ คล้ายๆทำมาคล้ายๆกับลักษณะคล้ายๆปลาเส้นหรือไม่ก็ลูกชิ้นปลาบ้านเรานะคะ ก็จะมีหลายรสมากเลยนะคะ ที่ซูมเห็นอยู่ก็จะเป็นรสเอบิบ้างนะคะ ส่วนขวามือนี่ก็นุ่มๆ คล้ายๆกับเต้าหู้หรือว่าเนี่ยค่ะ ด้านบนมาก็จะเป็นลักษณะชีสนะคะ เป็นของชีส มีส่วนผสมของชีส เพราะมิวชอบมากเลยค่ะ 3 อันเมื่อกี้นะคะ ที่กล้องแพนไปนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบว่ารสชาติแตกต่างกันไปนะคะ ใส่ชิโซะก็มีนะคะ ใส่กุ้งเอบิก็มีนะคะ นี่ก็มือก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ มือหนึ่งมือขวาก็จับกล้องไว้ มือซ้ายก็คลี่วิธีเนี่ยค่ะ เขาจะมีเมนูเข้ามาให้ดูว่าวิธีการทานทานอย่างไรนะคะ มีส่วนผสมของอะไรบ้าง ชื่อของแต่ละอันเป็นชื่ออะไรบ้างนะคะ ก็ขอไม่อ่านเป็นอันๆไปแล้วกันนะคะ เพราะว่ายูพะมิวอ่านคันจิยังไม่แข็งแรงนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นมา 23 ปีก็จริงนะคะ ได้แค่พูดแล้วก็สำเนียงเท่านั้นนะคะ แต่ไม่สามารถอ่านตัวคันจิได้หมดทุกตัวนะคะ ก็ไม่เก่งนะคะ ไม่เก่งภาษาสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวป้ามิวก็จะแกะทุกอย่างนะคะ ใส่จานมาให้เพื่อนๆดูหน้าตาของเขานะคะ อร่อยทุกอันค่ะ แต่ชอบขวามือสุดเนี่ยค่ะ ก้อนเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก้อนใหญ่ด้านล่างนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของชีส แล้วอีกอันหนึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกับเต้าหู้นะคะ หรือว่าไม่แน่ใจว่ามีส่วนผสมของอีกา หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อีกาบ้านเราภาษาไทย ปลาหมึก อ๋อ ปลาหมึกนะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ เป็นของฝากขึ้นชื่อจากเมืองมิยากินะคะ มิยากินะคะ MIYAGI นะคะ บางคนเขาออกเสียงมิยางินะคะ แต่จริงๆพระมิวไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า พระมิวจะออกเสียงเป็นมิยากินะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะก็แกะออกมาแล้วนะคะ ชิ้นเล็กๆด้านหน้าสุดนะคะ มีส่วนผสมของชีสนะคะ ยูพะมิวชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ ที่อยู่ในซองสีเขียวนะคะ นุ่มมากๆ ขอบอกว่า 3 ชิ้นนี้อร่อยที่สุดในกล่องเลยค่ะ ชอบที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ทานเรียบร้อยเลยค่ะ 3 ชิ้นนี้นะคะ ในมื้อแรกมื้อนี้นะคะ ตื่นมาก็เนี่ยแหละค่ะ ได้ 3 ก้อนนี้ประทังชีวิตไปพอดีเลยนะคะ ช่วงนั้นก็ 3-4 วันก่อนไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ ก็ช่วยได้นะคะ แล้ววันถัดมานะคะ ยูพะมิวก็นำมาทานกับราเมงนะคะ ราเมง คัพราเมงนะคะ แล้วก็อุด้งนะคะ คัพอุด้งนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะนำไปทำเป็นโอเด้งก็ได้นะคะ หรือว่าทานอย่างนี้นะคะ น้องอลิจังบอกว่าทานได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการความร้อนเราก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนใส่แรปนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ยูพะมิวก็แกะทุกอย่างให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะ ที่พะมิวเอาเนกิหรือว่าหัวหอมมาซอย หัวหอมซอยมาวางนะคะ เพราะว่ายูพะมิวชอบทานคามาโบโกะกับต้นหอมซอยนะคะ ก็เลยเอาต้นหอมซอยมาวางเรียงไว้ 3 ชิ้นนี้ค่ะ 3 ชิ้นที่ป้ามิวชอบที่สุดนี่ก็คือจัดการเรียบร้อยในวันแรกนะคะ ก็คือของฝากของน้องอาริจังนะคะ <laughs> บอกน้องบอกว่าเก็บไว้ทานได้นานนะคะ แต่พี่ป้ามิวทาน 2 วันหมดเลยค่ะ <laughs> ทานทุกมื้อเลยเนาะ 3 มื้อก็เลยหมดเลยภายใน 2 วันนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลย ยิ่งมีส่วนผสมของชีสจะยิ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ ใครไปเมืองมิยากิก็ลองซื้อกลับมาทานดูนะคะ ขอบคุณน้อง Arisa in Japan มากนะคะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。